สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ไทยสุรินทร์สิมาเล่าประสบการณ์ให้พี่น้องได้ฟังเนาะครับเนาะ เป็นประสบการณ์โดยตรงจากผมเองครับ เจอกับตาตัวเองครับ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่เลี้ยงงัวมือใหม่ครับ มือใหม่มือเก่าครับ อย่าได้ประมาทเด็ดขาดครับ ผมเจอมาแล้วครับ คือว่าไอ้เพื่อนบ้านเขาเอางัวไปผูกหลักเดียวกันครับ หลักเดียวกันสองตัวครับ ตัวใหญ่กับตัวน้อยครับ บัดนี้ตัวใหญ่มันก็ซนตัวน้อยเนาะ ตัวน้อยมันก็แล่นครับ แล่นปุ๊บ บัดนี้เชือกมันก็ตีกลับครับ เชือกตีกลับมันก็ล้มเลยครับ ปีนท้องลางงางเลยครับ ขาชี้ฟ้า คอพับม้วนใส่ดินอยู่ครับ คอพับม้วนใส่ไอ้ร่องไอ้รถเกี่ยวเนี่ย เอ้ย รถเกี่ยวข้าวอะพี่น้อง บัดนี้เชือกก็ตึงเนาะ เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็ขาดิ้นดาวๆๆๆ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่เลี้ยงงัวครับ มือใหม่มือเก่า อย่าได้ประมาทเด็ดขาดครับ ผมเจอมาแล้วครับ ถ้าผมซอยบ่ทันครับ ผมว่าอาจจะตายได้ครับ พอดีผมมาเจอครับ เจ้าของเขาก็บ่ได้อยู่เนาะ เขามัวแต่ยากการยากงานเนาะ เขาก็ นี่ครับ เขาประมาทเองครับ เขาเลี้ยงงัวแบบประมาทนิดนึงครับ เอางัวใหญ่ไปผูกไว้ใส่งัวน้อยครับ บัดนี้งัวใหญ่มันก็ซนงัวน้อยเนาะ มันก็แล่น งัวน้อยมันก็ นี่แหละครับ แม่นี่แหละครับ แม่นี่แหละครับ ปีนท้องลางงางครับ ที่เห็นนี่ครับ <laughs> สีขาวนี่แหละ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผมก็จะให้เบิ่งคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ ที่ผมถ่ายไว้ มื้อนั้นครับ ผมก็บ่กล้าถ่ายหลายเนาะ ผมอีโตนงัว ผมก็เลยแล่นเอางัวก่อนครับ ผมถ่ายแป๊บเดียว ผมก็เลยเอาประสบการณ์มาแชร์ให้พี่น้องที่เลี้ยงงัวครับ มือใหม่มือเก่า อย่าได้ประมาทเด็ดขาดครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยครับเนาะ ไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
น้องเอ้ย เกือบตาย เฮ้ย